ไม่ทันรถของแพรได้ระเบิดต่อหน้าต่อตาของเธอ
หยะหยัง เฮ็ดหยังบักซันนี่
ก่อนที่แม่ลินซี่จะสลับมาใส่
มันคือไปอยู่กับป๊าป๊าหึ
ซึ่งเป็นสวนแบบเดียวกันกับตอนที่แพรขับรถขับรถ
มากวนแม่ทำไมล่ะ
ซี่หลังกลับมาถึงที่บ้านแล้วเอเดนก็ชักชวนลินซี่
หึ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวค่ะ
ออกไปคุยกับชาวเมืองกันที่ลานกลาง
แต่งตัวค่ะ
เขาบอกว่าลินซี่สามารถที่
มีใครจะเอาหนูไปเลี้ยงมั่งไหมคะ
เอเดนยอมรับว่าแม่ของเขาเคยเป็น
แม่ไม่ไหวแล้วแม่เหนื่อยสุดๆเล
ซึ่งเขาเก็บสงสัยว่าแม่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนดำเอเดนได้เตือนลินซี่เกี่ยวกับเรื่องคำสาปฆ่าตัวตายเขาบอกให้เธอหนีไปจากเมืองนี้ซะก่อนที่จะถูกคำสาปนั่นที่ภายในโรงพัก
ย ซันนี่ ซันนี่
บุกเข้ามาหานายอำเภอ
ซันนี่
บอกกับนายอำเภอว่าการฆ่าตัวตายของชอน
ซันนี่
ได้จุดชนวนคำสาปอะไรบางอย่างให้กับชาวเมือง ดีแลนได้บอกกับนายอำเภอว่าเอเดนน่าจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาพยายามกดดันให้นายอำเภอไปจัดการกับเอเดนถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วดีแลนก็จะตั้งศาลเจ้าขึ้นมาเองบาง
อ๋อว้าวว้า โตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะลูก
ขับรถกลับมาที่บ้านแต่ทว่าแม่เลี้ยงของเธอก็ถูกดีแลนกับรอนพาตัวไปทำพิธีชำระล้างบาปที่โบสถ์แม่ได้บอกกับลินซี่ว่าแพรตายแล้วและได้ทนายบอกไป
โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ
เธอถูกจับมัดมือมัดปากด้วยถุงยางที่วานศพไล่ความชั่วร้ายออกจากตัวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วแม่ก็กลับมาที่บ้านเธอขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยทำให้เธอรอดตายลินซี่ชี้ด่าแม่เลี้ยงว่าคนคงเคยเห็นแม่น่าจะตายไปซะได้ก็ดีในขณะที่แม่ดื่มเหล้าจนเมาเงาของแม่ก็ได้ตามมาหลอกหลอนเธอที่ห้องน้ำมันบังตาให้แม่มองเห็นน้ำยาล้างเข้าเป็นเหล้าก่อนที่แม่จะยกมันขึ้นมากระดกกินหนึ่งขวดหลังจากนั้นลินซี่ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมากลางดึกในขณะที่แม่เลี้ยงกำลังอาเจียนออกมาเป็นเลือดลินซี่ได้เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปและเธอจะพบว่าแม่ของลินซี่เสียชีวิตไปแล้ว
โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ ทำไร ทำไร ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย
ลินซี่สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่เข้าสิงร่างของ
หืม